วัดพุงก่อนลูก วัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสอง เกิน อ้วนลงพุง โรคเพียบ
ยังไงแม่
นั่นไง เห็นไหมไขมันอุดตันเส้นเลือดหมดแล้ว
วัดรอบพุงให้รู้ตัวด่วน
น่ากิน
ติดพุง ถ้าจะกินต้องลดพุงก่อน
ยังไงแม่
เลือกกิน ลดทอด ลดมัน เพิ่มผักผลไม้
ไม่เอา ไข่เจียวขาหมูมีไหมอยากกินของทอด
อร่อยไหม
เลือกกิน ลดพุง ลดโรค
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุงแกว่งแขน
ยังไงแม่
กางขาเท่าไหร่ แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุด แกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อน เริ่ม
แกว่งแขน หนึ่งในวิธีลดพุง แต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดิน
ไม่มีพุงแล้ว กินได้เลยไหมแม่
ได้เลยลูก
ไม่อ้วนลงพุง
ออกมาแล้ว
ชีวิตก็รอดปลอดภัย
อ่านี่จะเป็นงูหลามนะครับ สวัสดีครับ พบกับพี่เก่งในรายการบ้านงูยิ้มทาง พี เค ปราการเคเบิลทีวีแห่งนี้นะครับ วันนี้นะครับพี่เก่งนัดนัดมีนัดกับน้องนกนะครับเขาบอกน้องนกน่ารักและสวยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูน้องนกข้างในบ้านหลังนี้ก่อนดีกว่านะครับ ว่าจะสวยจะน่ารักขนาดไหนนะครับเชิญครับ ครับตอนนี้นะครับพี่เก่งมายืนอยู่ที่นี่เลยหน้ากรงนกครับน้องนกสวยๆน่ารักมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้าของนกเหล่านี้กันก่อนดีกว่าครับเชิญครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือคุณตาล
ค่ะ
หรือคุณ
ออนทีลาวิเชียรเจริญรัตน์ค่ะ
และน้องเทียนหอมหรือน้อง
บุญยวีค่ะ
น้องอะไร
บุญยวีนามสกุลคะ
นามสกุลอะไรอะคะ
วิเชียรเจริญรัตน์ค่ะ
กี่ขวบแล้วคะ
แปดค่ะ
อ่าคุณแม่ใช่ไหมครับ คุณแม่ คุณแม่เลี้ยงนกหลายตัวเลย
ใช่ค่ะ
น้องเทียนหอมช่วยคุณแม่เลี้ยงไหม
ช่วยค่ะ
เหรอเดี๋ยววันนี้พาพี่เก่งมาดูนกนกของน้องเทียนหอมได้ไหมอะ
ได้
ค่ะ อย่างตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออะไรคะ
กีวีค่ะ
กีวีเชื่องไหมอะ
ชื่อน้องกีวี
อ๋อคุณตาลครับน้องกีวีมันเป็นนกอะไรครับเนี่ย
เป็นนกสายพันธุ์อิเล็กตัสนะคะ เป็นนกแก้วขนาดใหญ่
ครับ ขนาดใหญ่นะครับ เห็นเคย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 ได้ยินมาว่าตัวผู้กับตัวเมียมันคนละสีกันเหรอ
ใช่ค่ะ นกตัวนี้นะคะจะแยกเพศได้ชัดเจนก็คือตัวผู้จะเป็นสีเขียวและตัวเมียจะเป็นสีแดง
ครับแล้วถิ่นกำเนิดของนกพวกนี้แหละครับ
เขาว่ากันว่ามาจากแถบอินโดนีเซีย
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้น่าจะเพาะพันธุ์ในเมืองไทยหมดแล้ว
ค่ะ เพาะพันธุ์ในเมืองไทยได้แล้วใช่
คนไทยนี่เก่งจริง
ใช่แล้วค่ะ
คือคือคือไม่ต้องนำเข้ามาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เออคุณตาลครับเลี้ยงนกมานานแล้วหรือยังครับเนี่ย
ต้องบอกว่าเป็นมือใหม่นะคะ
มือใหม่เลย
ประมาณเจ็ดเดือน
มือใหม่นี่เลี้ยงขนาดนี้เลยเหรอมือใหม่
ใช่ค่ะ
นะครับอ่า
ฟาโล
เลี้ยงเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
เจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือนเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วน้องน้องเทียนหอมนี่รู้จักนกทุกตัวไหม
รู้จักค่ะ
นกทุกตัวในนี้มีชื่อหมดไหมครับ
เกือบหมดนะคะ
เกือบหมดไอ้อย่างตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ เทียนหอม
ฟาโลค่ะ
ฟาโลเป็นนกอะไรคะรู้ไหม
โอ้
เป็นนก
เป็นนกพันธุ์อะไรคะ
พันธุ์
พันธุ์อะไรลูก
พันธุ์มาคอค่ะ
ใช่
หันมาคอหมายความว่า
ค่ะ เขาเป็นนกพันธุ์มาคอ ก็คือมาคอขนาดเล็ก
คือตระกูลมาคอ
ใช่ เป็นตระกูลมาคอขนาดเล็ก
ที่คุณผู้ชมครับตระกูลมาคอนี่ที่เราเห็นใหญ่ๆที่อเมซอนที่บินหรือเรื่องอ่าอะไรนะหนังการ์ตูนอ่าหนังการ์ตูนเรื่องอะไรนะ
ใช่ เรื่องอะไรนะภูผาการ์ตูนภูผาชื่ออะไรนะ ที่เป็นนกอะค่ะ
ลี ลีโอลีโออ่านะพวกกลุ่มนกแก้วมาคอขนาดนั้นแต่นี่เป็นกลุ่มนกแก้วมาคอขนาดเล็ก
ใช่ค่ะ
นะครับผมอ่า นกพวกเนี้ยมาจากอันนี้มาจากมาจากไหนนะบราซิลหรือเปล่าครับบราซิลหรือเปล่า
ใช่ ไม่แน่ใจเหมือน
อ่ากลุ่มมาคอไม่แน่ใจแล้วกันอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
ใช่ไม่แน่ใจนะคะ
นกแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเวลามันอยู่รวมกันมันทะเลาะกันบ้างไหม
ไม่นะคะ มันอยู่ที่วิธีการเลี้ยงของเรามากกว่า
ครับผมอ่าฮะคุณตาลครับ
ใช่ ค่ะ
อย่างนกที่อยู่ในกรงพวกนี้คือนกอะไรครับ
อันนี้จะเป็นตระกูล Green Cheek นะคะ Green Cheek มันก็จะมี อันนี้คือ cinnamon เอ้ย อันนี้ อันนี้คือ Green Cheek Green Cheek normal ก็คือสีปกติธรรมดา
ครับ ครับ
ส่วนอันนี้จะเป็น Green Cheek เอ่อ ที่เขาเรียกว่า cinnamon
ครับ
นะคะ
ครับคือคือนกพวกนี้เห็นบอกว่าฝึกไว้เพื่ออะไรครับเนี่ย
เพื่อปล่อยบินค่ะ
บินแบบหมายถึงบินบินอิสระเลย
ใช่ค่ะ
เออวิธีการฝึกพวกนี้มันยากไหมครับผม
ฝึกยากไหม บางคนเขาก็มีทฤษฎีในการฝึกเนาะแต่ว่าที่บ้าน
ครับ โดยโดยส่วนตัว
โดยส่วนตัวฝึกจากธรรมชาติและความรู้สึก
ครับแรกๆนี้ต้องฝึกในห้องอะไรอะไรก่อนไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แรกๆก็ฝึกในห้องก่อน แล้วก็เนี่ยค่ะ เริ่มมาจากเนี่ยค่ะ อยู่แถวๆเนี่ย แล้วก็เริ่มไป
บอ
ที่ชมรม
ครับเอะ
ไปบินกับที่น้องๆที่ชมรม
อย่างเนี้ยสมมติแรกแรกแรกเลยเนี่ยเราต้องมาเล็มปีกอะไรเขาไหม
อ้าว ไม่ค่ะ พวกนี้ไม่ได้เล็ม
อ๋อ
เย้แม่กัดแล้วกัดแล้ว
เลยค่ะนก นกบินนี่เล็มปีกไม่ได้
อ๋อคือระยะแรกก็ไม่ต้องใช่ไหมครับไม่ต้องใช่ไหมครับ
มานี่มานี่
ค่ะไม่เล็มไม่เล็มเลยค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ถ้านกที่จะปล่อยบินต้องไม่เล็มปีก
อ่าแล้วไอ้เจ้าตัวที่อยู่นอกกรงเนี่ยยืนสง่าผ่าเผยเนี่ยมันคือคือสายพันธุ์อะไรเอ่ย
<laughs> อันนั้นอันนั้นคือสุดที่รักค่ะ African Grey
สุดที่รัก สุดสุดที่รักเลยเหรอ
อันนี้คือตัวแรก นกตัวแรกที่เลี้ยง เขาจะ
งี่เง่ามาก
เขาจะรัก เขาจะรักคนเลี้ยงแค่คนเดียวค่ะ
<laughs> คนเดียวเลยอ่ะคือคือแสดง
ใช่ซึ่งไม่ใช่เรา
คือแสดงว่าพวกนกปากขอพวกนี้มันสมองเขาจะใหญ่แล้วเขาจะ
ใช่ค่ะ
จำคนได้
ใช่
นะครับ
มาลงมา
แล้วแล้วมีอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมอีก
แล้วกรงนี้จะเป็น ringneck ค่ะ
ลิงเน็กลิงเน็ก
ใช่ เป็นนกแก้วสายพันธุ์
อ่า
ringneck
ครับผมอันนี้เอาออกมาหรืออะไรได้ไหมครับ
ได้ ไม่ได้ค่ะอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ อ่าฮะครับไอ้ที่ที่กล้องกำลังถ่ายอยู่นี่คือคือตัวอะไรนะครับ
นกแก้วสายพันธุ์ ringneck ค่ะ
ที่เราเห็นกรงนี้แหละครับ
กรงนี้คือนกแก้ว
สีสันสวยงามมากเลย
sun conure
ครับผมแสดงว่านกที่ที่เลี้ยงที่นี่ก็สามารถที่จะออกได้หลายตัวเลย
ใช่ค่ะ
อาหารที่ให้นี่คือเป็นเป็นพวกอะไรครับเนี่ย
อันนี้ อันนี้จะเป็นเมล็ดพืช ต้องบอกว่าเป็นเมล็ดพืชแล้วกันเนาะ
ครับผม ครับ
เอ่อ เอาไว้สำหรับแบบว่า เวลาเขาออกมาเหมือนกับว่าเป็นรางวัลให้เขาไม่ดื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ดื้อ
เวลาเขามาหาเราเราก็จะให้เขา
ปกตินกพวกเนี้ยมันทานอะไรบ้างฮะเห็นเห็นมีหลากหลายมากเลย
ตอนเช้า ตอนเช้าจะเป็นข้าวคลุกกับไข่ต้มค่ะ
กินข้าวกับไข่ต้มด้วย
ส่วน ใช่ ส่วนกลางวันข้าวกับไข่ต้มเราก็เป็นผงอาหารไข่
ครับ
คลุกรวมกัน แล้วก็กลางวันเนี่ยค่ะ มื้อกลางวันก็จะเป็นผลไม้รวม
อ๋อไอ้ข้าวกับไข่ต้มนี่มันมีนัยยะอะไรกันบ้างไหมฮะเวลากินเนี่ย
เหมือนกับว่ามันก็เพิ่มโปรตีนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โปรตีนสูงอะฮะ อ๋อครับผม
แล้วก็ แล้วก็เรียกเนื้อเขาด้วยแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาจะได้อ้วนๆ แล้วก็มื้อกลางวันจะเป็น
อ่าฮะ
ผลไม้สดเป็นผลไม้รวมแล้วก็ส่วนตอนเย็นจะเป็นธัญพืชเก้าชนิด
อืม อ๋อเก้าชนิดเลย
ใช่
กรงนั้นคือกรงอะไรเอ่ย
อันนั้นจะเป็นเลิฟเบิร์ดค่ะ
เลิฟเบิร์ด เลิฟ
ตรงนี้เลิฟเบิร์ดเลิฟเบิร์ดเลิฟเบิร์ด
เลิฟเบิร์ดย่านนี้คือเลิฟเบิร์ดหมด
ใช่ค่ะอันนี้คือเลิฟเบิร์ดทั้งหมด
คุณตาลครับเห็นคุณตาลบอกว่าแรกๆไม่ชอบนกเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ชอบเลย anti ด้วยค่ะเพราะรู้สึกว่า
เหรอ
นกเขาต้องการอิสระเราด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนอยู่กรมราชทัณฑ์
ครับ
เราเราไปเปรียบเทียบกับกับผู้ต้องขัง
ครับอ๋อ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสัตว์ที่มันไม่ค่อยน่าเลี้ยงอะ
แต่แต่นกที่เกิดจากการเพาะพันธุ์เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะหากินเองได้
ใช่ใช่ค่ะใช่
นะใช่ไหมฮะแล้วส่วนมากนกเนี่ยอ้าวบางคนอาจยังไม่เข้าใจนึกว่าทำไมสัตว์สัตว์ต้องอยู่ในป่า
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้สัตว์สัตว์พวกนี้เกิดจากการเพาะพันธุ์ในที่เลี้ยง
ใช่ค่ะ
ไปอยู่ในป่าเนี่ยไม่รอดแล้ว
ใช่
นะครับผมต้อง
หลุดไปไม่รอด
ใช่เหมือน
เพราะเขาหากินเองไม่ได้
ถูกต้องครับมันไม่ได้เป็นสัตว์ป่าเดี๋ยวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงฮะนะครับผม
ใช่ ใช่ แล้วมาแบบเปลี่ยนความคิดเพราะว่าหลานชาย
ครับ
เลี้ยงนกบินอิสระ
โอ
ทีนี้เราก็เลยอยากเลี้ยงบ้างแต่ด้วยความที่ว่าเราเรายังมีทิฐิว่าเฮ้ยเราไม่ชอบนกนะ
้ ครับ
ก็น้องที่ทำงานก็เลยเอานกมาให้หัดป้อน
อืม
พอป้อนรอดมันก็เหมือนกับเป็นกำลังใจเราหนึ่ง step ละก็เลยเริ่ม
เริ่ม
เลี้ยงนกโตขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้แค่เจ็ดเดือน
ใช่เจ็ดเดือน
มีนกกี่ร้อยตัว
ไม่เคยนับเลยค่ะ
<laughs>
ไม่เคยนับเลย
แต่น่าจะเป็นร้อยแล้วนะ
น่าจะเป็นร้อยเพราะว่าอย่างบางคนเพื่อนที่เป็นเพื่อนเพื่อนใน Facebook มั่งเพื่อน เพื่อนที่เรียนสวนกุหลาบมาด้วยกันแล้วก็เพื่อนที่ทำงานอยู่ที่กรมราชทัณฑ์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขามีแล้วก็บางทีแบบมาหลุดมาอยู่ที่บ้านเขาเขาเห็นวิธีการเลี้ยงของเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 อ่า ครับ
เขาก็เอามาให้เรา
โอ้
ยกให้เรา
แสดงว่านี่ก็มีสมาคมมีอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
มีชมรมรักนกบินสมุทรปราการ
อ๋อนะครับ
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนตั้งนะเด็กๆเขาเป็นคนตั้งแล้วเขาก็ชวนเราไปด้วยสนุกดีค่ะ
อ่าอ่า โอ้ อ๋อสนุกดี
แล้วก็เป็นกิจกรรมให้เด็กๆแบบ เนาะมันมันเป็นทางเลือกให้วัยรุ่นนะ
โอ้ทุกครั้งเลยครับที่ผมมาทำรายการเกี่ยวกับสัตว์ผมจะบอกว่า เนี่ยสนับสนุนให้ลูกๆหลานๆเลี้ยงสัตว์เพราะว่าเขาจะมีความรับผิดชอบในตัวเองนะครับผมรวมถึงนะครับเขาจะไม่ใช้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับโดยการมาเลี้ยงสัตว์นะครับแถม
ใช่ ใช่ ใช่
เลี้ยงไปเลี้ยงมา
ใครเลี้ยงนกต้องติดนกค่ะรับรอง confirm <laughs> ใช่ค่ะมีรายได้
มีมีมีรายได้ด้วยใช่ครับใช่ไหมครับอ่า อ่าตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย
กรงนี้คือนกแก้วสายพันธุ์โลลีโลลีแต่ว่าคนไทยเรียกว่าโนลีนกแก้วโนลีอันนี้คือสายพันธุ์
สี อ๋อนกแก้วโนรี
red โลลีหรือว่าโลลีสีแดง
อ๋อเดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูนกสายพันธุ์นกแก้วโนรีนะครับ
ได้
พักสักครู่ครับ
ถ้าจะซื้อรถมือสองต้อง วี แปดแปด มีให้เลือกกว่า สองร้อย คัน การันตีท้าพิสูจน์เพราะเรา วี แปดแปด เป็นแหล่งศูนย์รวมรถกระบะมากที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ รถทุกคันสวยสุดสะดุดตาทั้งราคาและคุณภาพเหมือนใหม่ ใช้งานได้เลย เรา วี แปดแปด รับซื้อและรับแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกยี่ห้อ เปิดบริการถนนกิ่งแก้วบางพลีติดกับปั๊มบางจากไม่เพียงเท่านั้น วี แปดแปด ยังมีบริการหลังการขายการันตีรถทุกคันที่ซื้อกับเรา ถูกดีสวยเด่นเน้นคุณภาพต้อง วี แปดแปด หน้าฝนนี้ วี แปดแปด จัดให้โปรโมชั่นพิเศษ ดาวเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท
บริษัท One Point Service Center จำกัด ศูนย์จำหน่ายเครื่องปรับอากาศทุกยี่ห้อ พร้อมอะไหล่และโครงแอร์ โดยรับติดตั้งซ่อมแอร์แบบครบวงจรโดยทีมช่างที่มีประสบการณ์ และนอกจากนั้นบริษัท One Point Service Center จำกัด ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นจำหน่ายทุกยี่ห้อ และเครื่องกรองน้ำพร้อมติดตั้ง และกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงคอยให้บริการ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ทุกเครื่องการันตีมีปัญหาบริการฟรี บริษัท One Point Service Center จำกัด ไม่แพงอย่างที่คิด รับสมัครผู้ช่วยช่างแอร์ เพศชายไม่จำกัดวุฒิการศึกษาไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า เดอะทริปเปิลโครงการบ้านที่ตอบโจทย์คุณได้อย่างลงตัว โดดเด่นและหรูหราด้วยรูปแบบโมเดิร์นลอฟต์ออกแบบครบครันทุกฟังก์ชันในการใช้สอย สาม ห้องนอน สาม ทาวน์โฮม สาม ชั้น หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร ห้องน้ำมุมรับแขก และห้องครัวในตัว โดดเด่นเพิ่มความสมบูรณ์แบบของชีวิตคนเมือง ช็อปเฮาส์หน้ากว้าง สี่จุดเจ็ดศูนย์ เมตร และ สี่จุดสองศูนย์ เมตร เพียง หก แปลงเท่านั้น ให้ทุกการลงทุนของคุณเข้าถึงความสำเร็จเหนือใคร ด้วยทำเลใจกลางชุมชนติดถนนซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยสิบสาม การคมนาคมแสนสะดวกใกล้สถานีรถไฟฟ้าสำโรงและถนนศรีนครินทร์แวดล้อมด้วยชุมชนเมือง เพื่อให้บ้านและความสุขอยู่ในที่เดียวกัน
ครับตอนนี้นะครับพี่เก่งก็อยู่กับคุณตาและก็น้องเทียนหอมและรวมถึงน้องภูผามาเสริมอีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นลูก
เป็นลูกค่ะ
เขารักนกรักอะไรบ้างไหมครับ
รักไหมครับ
ครับรู้จักนกทุกตัวไหม
รักครับ
คุณตาลครับอย่างนกเนี่ยคุณตาลนี่ตั้งชื่อทุกตัวไหมครับ
ไม่ทุกตัวค่ะแต่ส่วนใหญ่นกที่แบบว่าเออเราเลี้ยงจากลูกป้อนอ่ะเราเราจะตั้งชื่อให้
อ่าฮะ อย่างเช่นในตัวนี้จีวีใช่ไหมครับ
ตัวนี้กีวีใช่ค่ะ
แล้วตัวนี้
ตัวนี้สุกัส
สุการ์ด
แล้วตัว
ค่ะ
นกหนู
แล้วตัวนี้นะครับ
ตัวนั้นไม่ได้ตั้งชื่อเพราะว่าเขามาตอนโตแล้ว
เหรอฮะ
หนูตั้งชื่อ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ตอน
ชื่ออะไรครับ
มีตัง
มีตังอ่ามีตังใช่ไม่มีตังซื้อไม่ได้ว่างั้นเถอะ
อ๋อมีตังอ๋อเหรอชื่อมีตัง
<laughs> น้องมีตังเนี่ยเป็นนกแก้วอะไรเมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้ตอนก่อนพักนะครับเป็นนก
อันนี้เป็นนกแก้วสายพันธุ์โลลีค่ะ
โลลี
โลลีหรือโนลี
บ้านเราเรียกแก้วโนลีอ่า
คนไทยเรียกโนลีใช่
นะครับน่าจะมาจากทางอินโดนีเซียมั้ง
เป็นเลโลลี ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจหรือพี่เก่งมั่วก็ไม่รู้
ใช่ จะบอกว่ามีความรู้ ที่มันลึกๆคือน้อยมาก
<laughs> อ๋อก็คือรู้จักหรือคือเรายังไม่ได้ศึกษาถึงสิ่งที่อยู่อาศัยแต่พี่เก่งคิดว่าเลี้ยงเลี้ยงไปต้องศึกษาแน่นอน
ใช่ใช่
เรื่องสิ่งที่อยู่อาศัยที่อ่ยู่อ่า
ก็มีอานบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สายพันธุ์ดั้งเดิมอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่
อย่างนกที่บินบินอยู่เนี่ยเวลาเราเรียกนี่เราเรียกชื่อเขาเข้ามาเลยฮะหรือว่าเราต้องมีนกหวีดอะไรบ้างไหมอ่ะ
ก็มีมันมันก็ ไม่ค่ะไม่ได้ใช้นกหวีดส่วนใหญ่เรียกชื่อเขาจะจำเขาจะจำเสียงเราเอา
เหรอ ครับผม ครับ ตัวที่รักที่สุดเลยดีกว่าอ่าตัวที่รักที่สุด คือตัวไหน
<laughs>
หนู
ต้อง
ตัวที่รักที่สุดคือเทอร์โบ
คือเทอร์โบเทอร์โบตัวไหนลูก
เทอร์โบตัวไหน
เป็นปลากินกิน
เทอร์โบ
เทอเทอร์โบคือ
ชีสค่ะ
เทอร์โบคือกินชีสค่ะ
ตัว อ๋อนะครับแล้วของน้องก็น้องน้องเทียนหอมมาลูก
เทียนหอมไม่ต้องเอาออกมา
เขาไม่ได้
เทียนหอม
เป็นซูกัสคือตัวนี้
เทียนหอมไม่ต้องเอาออกมา
แล้วของคุณแม่ล่ะคะคุณแม่ชอบตัวไหนเอ่ย
<laughs> ก็รักหมดทุกตัว
โอ้ถ้าให้เลือกสักตัวหนึ่งอ่ะ
<laughs> ให้เลือกสักตัวหนึ่งเหรอคะ ไม่รู้ว่ามันเลี้ยงแล้วมันผูกพัน
ตัด คุณผู้ชมครับ ตัดสินใจยากครับเป็นการถามที่ตัดสินใจมากยากมากไม่ใช่มากยาก <laughs> แล้วตัวแรกที่เลี้ยงดีกว่ายังอยู่ในนี้ไหมครับ
<laughs> อยู่ค่ะ
ครับเป็นเป็นตัวไหนเอ่ย
ยังอยู่
เป็นระเบิดค่ะ
ตัวแรกที่เลี้ยงอะเป็นเลิฟเบิร์ด
เลิฟเบิร์ด
คอก กรงนู้นเลยกรงแรกหนูเลย
อ่าฮะ
อ้าวแม่ยัง
อ่า
เนี่ยค่ะอันเนี้ยคือตัวแรกเลยที่เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนเลย
วินนี่
อ๋อ
เข้าไปแล้ว
ครับเลิฟเบิร์ดเนี่ยเออมันมีทำไมมันถึงชื่อเลิฟเบิร์ดมันมีความหมายนัยยะอะไรของมันหรือเปล่าครับ
รักนก
เลิฟเบิร์ดเท่าเท่าที่อ่านนะคะเขาบอกว่ามันเป็นนกที่แบบว่า
เอ
พอจับคู่กันแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเลือกคู่แล้วเนี่ยก็จะรักแต่คู่ตัวเอง
ครับ อ่าฮะ โอ
ก็คือไม่ใช่ว่าทับคู่นี้แล้วไปเจอแล้วไปเจอตัวอื่นแล้วก็ไปทับสเปะสปะอะไรเงี้ยเขาจะไม่ใช่ค่ะ
้ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับจนกว่าคู่จะตาย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างคู่ตายนี่เขาไปมีคู่ใหม่ไหม
เขาเขา เลือกใหม่ค่ะ
เลือกใหม่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ แต่ไม่ใช่ว่าระหว่างที่คู่เขายังอยู่ด้วยกันแล้วเขาจะไปเลือกตัวอื่นเขาจะไม่เขาจะไม่เป็นแบบนั้น
อืม นกพวกนี้เลี้ยงยากไหมครับต้องใช้เวลาเยอะไหมครับในการเลี้ยง
ไม่ค่ะ ไม่ไม่ไม่เยอะแต่ว่ามันก็อยู่ที่เราใส่ใจด้วยนะ
ครับผมแล้วเลี้ยงนกเนี่ยเราได้อะไรจากการเลี้ยงนกบ้าง
มันมีความสุขค่ะ
ความสุข
ใช่จะบอกว่าตั้งแต่เลี้ยงนกนี่ห้างแทบไม่ได้เดินเลยจริง
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ
<chuckles>
ที่พี่เก่งไปแต่ละที่ที่เขาเลี้ยงสัตว์ละด้วยความรักนะครับ
ๆใช่ค่ะ
ทุกคนจะพูดถึงสัตว์ตัวเองแบบมีความสุขนะครับผมมีความสุข
ใช่ มันมีความสุขแล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นกิจกรรมหนึ่งให้ลูกๆได้แบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะ
แล้วก็ ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมของครอบครัวอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างเวลาไปไหนไปต่างจังหวัดก็อ่ะหอบไปด้วยหิ้วไปด้วย
อ๋อเอานกไปด้วย
ใช่เอานกไปด้วยค่ะ
เวลาไปต่างจังหวัดหลายๆวันคิดถึงนกไหมอ่ะ
เอาตัวหลักๆไปค่ะ
เอาตัวหลักๆไป
แต่อย่างอย่างพวกเนี้ยก็
แต่ไม่ต้องห่วงนะ คนที่อยู่นกก็เป็นหนูตลอด
ไม่ต้องเอาไป
หนู
เออ
เลย
ตลอดเลยล่ะ
หนูตลอดเลย
เฮียหนูมาแล้ว
แสดงว่าที่บ้านนี่ชอบนกกันทุกคน
ใช่ค่ะที่บ้านชอบนกกันทุกคน
อ๋อครับผมคุณตาลครับเมื่อกี้ที่คุยว่าแรงบันดาลใจนกตัวแรกเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากหลานชายค่ะ
หลานชายวันนี้หลานชายมาด้วยหรือเปล่า
หลาน หลานชายมาด้วยค่ะ
อ่าขอเชิญเลยครับแนะนำตัวหน่อยเชิญครับคุณเอกไอ้คุณเอกใช่ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ เนี่ยคุณเอค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีครับ
ผมจะอินดี้อันนี้นี่เลี้ยงผมเลี้ยงผมไปเลี้ยงนกนะคะ
อ๋อ คือนกเนี่ยเบียนจะบินมาเกาะก่อนเลยครับผมอ่ะมีมาคงมาไข่บ้างไหม
ครับ เป็น ไม่มีครับ
ไม่มี <laughs> คุณเอกเลี้ยงนกมานานยัง
อ่า ปีแล้วครับ
ปีหนึ่งแล้วนะครับที่บ้านมีกี่ตัว
อืม มี ห้าหก ตัวครับ
จริงหรือเปล่า
ครับ
ที่บ้านมีห้าหกตัวแต่คนเลี้ยงตามมีหลายตัว
อ๋อ อ๋อคนคนคนที่แอนตี้มีเยอะกว่า
ครับ
นะครับผมไอ้สองตัวนี้ชื่อน้องอะไรบ้างเนี่ย
โดโด้กับสไปซ์ครับ
เหรออันนี้อันนี้เราจะมาทำอะไรครับเนี่ย
เออ ปล่อยบินนะครับ
ปล่อยบิน
ครับ
อ๋อเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้คุณตาลก่อนเลยว่าอ่าจะฝากถึงท่านผู้ชมที่อยากเลี้ยงนกยังไงดี
ก็อยากฝากถึงท่านผู้ชมผู้ปกครองนะคะ หรือว่าเด็กๆจะบอกว่ากิจกรรมการเลี้ยงนกเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งนะสำหรับสำหรับสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ครับ ครับ เรียกว่าเป็นงานอดิเรก
ใช่ดีกว่าดีกว่าการไปขับรถแข่งดีกว่าการไปกินเหล้าสูบบุหรี่หรือว่ามั่วสุมและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการเลี้ยงนกเนี่ยนะคะสามารถเป็นรายได้ให้เราได้ด้วย
อ่า อ่า ครับ
อืม
อยากให้คุณคุณคุณอะไรนะลืม
เอกครับ
เอ
อ่ะอยากให้คุณเอกนะครับฝากท่านผู้ชมด้วยว่าการจะเลี้ยงนกครั้งแรกคุณต้องทำไงก่อนนะครับต้องศึกษาอะไรยังไงบ้าง
อืม จริง ๆ อะเลี้ยงไม่ยากอะครับแต่เราเหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนาะ
ครับผม
เออ
ครับผม
เราต้องศึกษาทุกอย่าง
เลี้ยงด้วยหัวใจ
ใช่ใช่
ครับ เลี้ยงด้วยหัวใจมากกว่าครับ
ใช่ ครับผมถ้าเกิดน้องๆหรือท่านผู้ชมรายการบ้านงูยิ้มเนี่ยอยากจะเลี้ยงคือไม่มีความรู้เลยเนี่ยจะศึกษาติดต่ออะไรได้ยังไงครับเนี่ย
อ่า
มีกลุ่มมีชมรมอะไรให้ไปอ่านไปชมไหม
อ่ามีมีกลุ่ม มีกลุ่มในเฟซบุ๊กอะครับ รักนกบินอิสระสมุทรปราการ
ครับ อ๋อ
สามารถเข้าได้เลย
เข้าไปได้เลยคืออยากจะถามปัญหาอะไรลูกป้อนป้อนยังไงซื้อ
ครับ ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ไหนอันนี้มีจำหน่ายไหมครับเนี่ย
มีระเบิดค่ะมีลูกป้อนระเบิดจำหน่าย
มีเลิฟเบิร์ด ขอที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์เลยครับ
อ๋อได้ค่ะอ๋อ
อ่า คุณผู้ชมครับ
บ้านก็อยู่ที่ที่คลองด่านนะคะสมุทรปราการนะคะเบอร์
ถ้า ของด่านนะครับ ครับผม
ขอหน้าใหญ่เลย
โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปดสอง
แปดสองห้
ศูนย์แปดศูนย์สาม ค่ะ
นะครับก็จะมีนกเลิฟเบิร์ดตั้งแต่ลูก่ป้อนยัน
ใช ใช่ค่ะไซโตใช่ค่ะ
โตเลยนะครับ เป็นลูกเพาะจากคุณตาลนะครับคนที่รักนกจริงๆนะครับพี่เก่งต้องขอขอบคุณคุณตาลและน้องเทียนหอมมากๆเลยนะครับที่พาพี่เก่งดูนกน้องนกน่ารักสวยๆงามๆอย่างนี้ครับพี่เก่งมีหนังสือบ้านงูยิ้มตูนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวหรรษาสารสัตว์สุดฮานะครับซึ่งแต่งโดยพี่เก่งเอง
อ๋อ
นะครับผมเป็นการ์ตูนสี่สีสองร้อยหน้านะครับ
ค่ะ
มอบให้น้องเทียนหอมนะครับผม แล้วก็มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับผ่าทางตันสรรสร้างนวัตกรรมนะครับของสำนักพิมพ์ขวัญข้าวนะครับอันนี้มอบให้คุณตาลนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ น้องๆท่านใดนะครับมีสัตว์เลี้ยงอยากจะให้พี่เก่งมาพูดคุยเหมือนกับคุณตาลหรือน้องเทียนหอมนะครับติดต่อพี่เก่งมาได้ทาง Facebook บ้านงูยิ้มนะครับหรือดูรายการย้อนหลังทาง YouTube บ้านงูยิ้มนะครับ วันนี้พี่เก่งคุณตาลรวมถึงน้องเทียนหอมนะครับน้องนกทั้งหลายแหล่นะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ